สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนน้องลักยิ้มนะคะ มาดูน้ำในคลองกับน้องหมาค่ะ เพราะว่าฝนมันตกหนัก นู่นค่ะแดง น้ำแดงแปบเลย เป็นน้ำป่านะคะ ไหลมาจากภูเขา ระนองมันจะมีภูเขาหลายลูกสลับซับซ้อนภูมิประเทศมันจะเป็นภูเขา หน่อไม้นี่คือกะปลูกไว้ที่จะกันน้ำนะคะ ปลูกไว้ตลอดแนวด้วย มันขายได้ด้วยค่ะ นี่หมาน้องโคล่านะคะ ที่ลงคลิปบ่อยๆน้องเข้ามาด้วย มาเป็นเพื่อน น้องลักยิ้มมาไม่ได้ ยุงยุงเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูน้ำนะคะ ดูน้ำ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ ไหลแรงนะคะ ฟังจากเสียงน้ำไหล หน่อไม้ก็ออกกำลังจะแตกหน่อ ดูดูดูน้ำไหลนะคะเนี่ย เอ่อ คลองมันจะมาจากทางนู้นนะคะ อ่า ไหลไหลไหลลงมา นี่โคล่าระวังตกนะลูก ค่ะ ไหลไหลไปตรงนู้นนะคะ ไหลไปตรงนู้น คึมคึมฝนหน่อย นี่หน่อไม้กำลังแตกเลยค่ะ ฝนมันตก ได้น้ำหน่ออวบเลยค่ะ หน่อไม้ น้ำขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ตรงเนี้ย กวาดไปหมดเลยค่ะ เนี่ย กวาดโอ้ยุงเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ ที่ที่มันขังๆอยู่เนี่ยมันขึ้นมาท่วมถึงนี่เลยนะคะ ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน น้อง โคล่า มามามา ไปใกล้น้ำน้ำมันไหลแรงน่ะ ยุงเต็มเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยอย่าเลียเลียอย่าเลียกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบ อ๋อ เนี่ยค่ะ ยุงเยอะมาก ก็คลองมาจากทางนู้นนะคะ คลองรอบบ้านเลยนะคะ บ้านบ้านอยู่ตรงนู้น บ้านอยู่ตรงนู้นนะคะ อ่ะ เราเดินเดินลงมาหน่อยก็คลองมาจากตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนู้นเลย มาไหลไหลมาจากตรงนี้นะคะ เราของเรามันจะเป็นทางทางน้ำไหล อุ้ยยุงกัดนะคะ ไปตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตีน้ำมันจะตีโค้งไปตามคลองทางนู้นนะคะ โอ้ตีตีตีโค้งไปข้าง แล้วก็ออกข้างหลังนะคะ ออกข้างหลัง ออกข้างหลังนะคะ ก็ออกไปข้างหลังเลยค่ะ แล้วก็ลงทะเลไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูน้ำใกล้ๆ เอ้าเอ้าเอ้าอะไรโคล่า ตกใจกับหมา เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องลักยิ้มร้องด้วยแล้วก็ เอ่อฝนจะมาด้วยค่ะ มันครึ้มๆละ สวัสดีค่ะ ขอบขอบคุณที่รับชมนะคะ กิ่งไม้มันตก ฝนมันตก เสียงร้องหาแม่